กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เด้อ ตอนนี้เขากำลังอยู่ในรถพี่น้องนั่งอยู่ในรถ พี เอฟ ซี สิพาไปเที่ยวตลาดพี่น้อง โอ้ยตื่นเต้นแฮงเนาะบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องครั้งแรกในชีวิต ที่เขา
ไม่ใช่
ที่เขาสิไปตลาดเนาะพี่น้อง
ตลาดมหาชัย
ตลาดนั่นก็คือ ตลาดมหาไชพี่น้องอุ้ยตอนนี้ก็ไปกับนี่พี่สาวหยุดงานมา
สบายดี
แล้วก็มีครูจอยนำน้องนิว
น้องแมวน้องนอนน้องนอน
มา จะคนว่าสองสี่หกคนพี่น้องเอื้อยก้อยกับมาแล้วก็พี่สาวคนโตกับมาเนาะเอื้อยเอื้อยใหญ่กับมานำเอื้อยคนโต
พร้อมคนขับรถ
<laughs> แล้วก็มีพี่ เอฟ ซี นำแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกกล้องนำเด้อพ่อแม่พี่น้องครั้งแรกพี่น้องสิไปเที่ยวตลาดมหาไชบ่เคยไปจักเทื่อมึงอย่าขี่รถมาเนาะพี่น้องป๊าดผ่านทางด่วนมา ตลาดมหาชัยตลาดชื่อดังที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำท่าจีน ในตำบลมหาชัยอำเภอเมือง สมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครเนาะพี่น้อง
อาหารทะเลอาหารปลาแห้งปลา
ป๊าดมีขายทั้งอาหารทะเลสด กุ้งปลาหมึกปูปลาอาหาร แปรรูปกุ้งแห้ง แล้วก็มี มีหมากไม้อิหยังก็มีเนาะพี่น้อง ครั้งแรกครั้งแรกพี่น้องมื้อนี้ มากับ พี เอฟ ซี เนาะพี่น้องพาไปกินยาบางเช้าเนี่ยกินยาแก้เมารถคันบ่กินก็แม่นก็แม่นบ่ได้พี่น้องเมารถเย็นขนาดนั่งอยู่ในรถม่วนบ่นั่งอยู่ในรถแบบนี้
โอ้
ถึกใจน้องนิวจนหลับพี่น้อง
ม่วนนะยังรับเลยก็ยังรับหากระตื่นบางอย่างนี่
โอ้ยใจหลับสบายคักพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายอันนี้มื้อนี้เดี๋ยวเราไปกันเลยพี่น้องไปเจอกันอยู่ตลาด ตื่นเต้นเนี่ยบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องไปเนาะป๊าดตึกร้อยขนาด
ไหมดูตึก
มีแต่ตึกสูงๆเนาะ
เห็นไหม แปลกไหมนู่นนู่นเห็นไหม
อ๋อ
สวย
แต่ตึกใหญ่ๆป๊าดแต่อยากขึ้นไปเทิงพี่น้องและตอนนี้ก็ฮอด ตลาดมหาไชแล้ว จังหวัดสมุทรสาครป๊าดโธ่คนหลายอันนี้ ปลาปู เย้มาย่างเลาะเล่นเนาะพี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาล
เอฟน้อยก็มีนะคะ
หอยแครงอาหารทะเลป๊าดหลายขนาดพี่น้อง
ที่เพียวๆเลย
พี่น้องและกาตอนนี้ก็ฮอดแล้วที่ตลาดมหาไชจังหวัดสมุทรสาครพี่น้องเป็นเทื่อทำอิฐในชีวิตเลยเนาะพี่น้อง
เพียวๆ
ป้ามื้อนี้ อ่า ปีใหม่สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะตลาดเนาะพี่น้อง ตลาด มหาไชเนาะพี่น้องเป็นครั้งแรกของปีใหม่สาวลาวเนาะที่ได้มาเที่ยวตลาดของเมืองไทยพี่น้องตลาดใหญ่แห่งฟ้า อาหารทะเล ป๊าด
แบบหลายอีหลีเลยแหละแบบอยู่ในนี้
ยอด ก็ เออพี่น้องยอดผักกระถินอยู่นี่ก็ขายพวกเนี้ย แต่ผักกระถิน
โอ้งามแฮงงามแบบนี้เนาะ
อยู่บ้านอยู่บ้านเฮาถือบ้านหลายโพดเนาะพี่น้องป๊าดคุณจอยอยู่ ป๊าดปลาหมึก
ปลาบึก มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ทางนี้ ของหลายแห้ง โลละสองร้อยห้าสิบโลละอันนี้
ฟังเบื้องนะอันแต่เบื้องเบื้องน่ะก็หลายเบื้องเบื้องน่ะ
เอ้ย ชอบมึงไหนกันแล้วถ้ายังถึงเรื่องอยู่ว่าไดเนี่ย
เออมันย่างเบื้องน่ะก็ได้เออ
ย่างมึงได้ก็ได้เนาะ
ให้โดนเพิ่นไปก่อนแล้วก็ย่างเบื้องนั้นให้โดนเพิ่นไปก่อนถึงเบื้องนั้นได้
น้อง น้องเนี่ยก็คือจอยอยู่ฝั่งนะเนาะพี่น้อง
เออ น้องนี่เพิ่นอยู่กับครูจ้อย
นี่พี่น้องเป็นจังไดเกิดจอยตลาด
ตลาดมีแต่อาหารทะเลตรงนี้เนาะ
ตลาดอาหารทะเลเนาะแล้วก็ ของขายหลายหลายแฮงพี่น้อง
ของขายลายดีแล้วเนาะ
มีแต่ทะเลอาหารทะเลพี่น้อง อืมครั้งแรกในชีวิต อืม
มันก็บ่ได้ต่างกันได้กับตลาดไทย
บ่แต่ว่าบ่ค่อยต่างแรงเนาะแต่ว่าอยู่นี่มันสิเป็นแบบเป็นแถวแบบ แบบคือแบบว่าเขาเจ้าขายอยู่ข้างข้างทางอันนั้นน่ะพี่น้อง อืมปลาหมึก
อะไรจ้ามันเจอนะจ้า จ้า
ปลาหมึก ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบ ป๊าดพี่น้อง สมว่าประเทศไทยเพิ่นมี
หอยดอง
อันนี้น้ำทะเลอันนี้เนาะพี่น้องมีแต่อาหารทะเลหลายแต่ว่าอยู่ลาวเนาะพี่น้องอยู่ฝั่งลาวบ่ได้มีอาหารทะเลขายหลายแบบนี้เนาะ แม่น ของทะเลหลายอันนี้เนาะพี่น้องหลายหลายอาหารทะเลมีปลาปลาหมึกปลาหยังของแห้งของอิหยังมีครบเนาะพี่น้องแล้วก็ราคาก็ก็ถูกกว่าอยู่ลาวเนาะพี่น้องก็คือว่าแหละเนาะประเทศประเทศปีใหม่เนาะพี่น้องประเทศลาวเราแบบว่าบ่มีน้ำทะเลนะแต่ว่าทางนี้เพิ่นมีน้ำทะเลแบบว่าทางอยู่บ้านปีใหม่หาถ้าซื้อก็ต้องนำเข้าหั้นนะเนาะ
ระวังรถเด้อ
ก็เลยทางนี้หาสิราคาถูกกว่าเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปลองกินอิหยังอะนะเฮ้ย กุ้งทอดปลาไข่
ชิ้นละสามห้าค่ะ
กุ้งทอดปลาไข่เท่าไหร่จ๊ะ
สามห้าสามชิ้นร้อยค่ะหนู
ชิ้นละสามสิบห้าสามชิ้นหนึ่งร้อยบาทเนาะ เดี๋ยวเอาเอาสามชิ้นจ้ะ
จ้า เดี๋ยวทำให้นะจ๊ะ
จ้า
ชิ้นละสามห้าสามชิ้นร้อย
ค่ะพี่ อ่า อ่า เย้พี่น้องเดี๋ยวเฮา ย่างไปน้ำกินไปน้ำเนาะไปตากล้องจะย่างก่อน ระวังเด้อตากล้องไหมเนาะพี่น้องมื้อนี้
อ๋อสิไปซื้อหยังต่อ
ฮะ
ไปซื้อหยังต่อ
เดี๋ยวเฮาเห็นอีหยังแปลกๆหรือว่าที่มันเฮาบ่เคยกินที่น่ากินเนาะพี่น้องเดี๋ยว
ไปละ
เอ้ยเดี๋ยวปีใหม่สิซื้อเนาะ เป็นลืมขออภัยเด้อพี่น้องบางที่ลืมแบบมีแต่สิถอดแมสเนาะไป พอแล้วพอแล้ว ป้าพี่น้องอะให้เอื้อยข่อยลองไข่ให้ซิมบ้างค่ะ บ่เคยกินข่อยบ่เคยกินกุ้งทอดเอ้ยทอดกุ้งทอดไข่ปลาพี่น้อง
เดี๋ยวซิมาขอจิแก้ให้
เอาซิม
อ่าเดี๋ยว
มา ซิมเนาะพี่น้องสิเสียอยู่ว่าสามชิ้นหนึ่งร้อยบาท อืม แซ่บ
นั่นในยุค
เบิดแล้วบ่เบิดแล้วบ่สุดซอยแล้วบ่
ข้อยก็บ่ฮู้ข้อยก็ข้อยมาข้อยก็บ่เคยมาดอก
ย่างไปสุดเบื้องน่ะปะ
อ่ะ
จ้ะ
อืมแซ่บ
แซ่บเนาะ
แซ่บ
เอื้อยจอยอยู่ผู้เดียวปานนั้นจะให้เอื้อยจอยซิม
อืมมันก็ให้เดี๋ยวจอยชิมน้องนิว
แซ่บบ่
แซ่บ
จะเคยมาอยู่นี่อยู่บ่
ข้อยมาเทื่อนึงเองเขาก็เลาะน้อยเดียวอือข้อยเคยมาเทื่อนึงข้อยก็เลาะน้อยเดียวหรอก
มาเทื่อนึง เอาแล้ว เอื้อยเอื้อยปีใหม่เคยมาเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่าปีใหม่บ่เคยมาอิหยังอันนี้ก้อย
เจ๊ เจ๊เพิ่น เจ๊เพิ่นพามาซื้ออะ
โรตีพี่น้องโรตี ขายยังไงจ๊ะ สิบบาท เอาซื้อนะ
ซื้อ
เนี่ยกินบ่
น้องนิ้วเอาวะเอาโรตีวะ
เนี่ยค่ะ เอาไหม
เชื่อบ่
เอาวะ
เอื้อยจอยซิมเบิ่งหาซิมเบิ่งว่ารสชาติสิเป็นจังไดเอื้อยซิมเบิ่งหา
ยังเขาเอิ้นว่ายัง
เอิ้นว่ากุ้งทอดไข่ปลากุ้งทอดไข่ปลาลองซิมเบิ่งบ่เคยกินจักเทื่อ
เอาสาม
เป็นจังไดรสชาติ
เอาละจ้ะ
สามชิ้นร้อยแล้วนะ
เท่าไหร่พี่เอาอันนี้อัน เอาอีกเอาอีกได้ไหม
อ่ะเอาพอสิกินดีวะ
เอาเอาอีก
ไอ้กินนะไอ้
อันนี้ร้อย
ตัวนี้เป็น
รสชาติมันก็
พอไหมพอไหม
ขึ้นมาได้นะ
อิหยังวะโรตีเนาะพี่น้องโรตีบ่เคยกินจักเทื่อ
โรตี
บอกให้แน่
กินนี้ตัดกำลังก่อนนะ
มื้อนี้มา มาสองสี่หกมาหกคนเนาะพี่น้องแต่ว่า พี เอฟ ซี เนาะพามาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกคลิปเนาะเนาะพี่น้อง
มีพนักงาน
มีแต่
พนักงานขับรถ
สี่พี่น้อง <laughs> แล้วพี่มายืนอยู่ฝั่งนี้ให้มันเห็น เด้พี่น้อง
อ่ะน้องอ่ะ
เดี๋ยวสิลองซิม
เป็นบ่น้องเอ้ย
อิหยังก็ได้
<laughs>
แก้วแก้วเป็น
ยังเห็นจะได้ใจมาบ่
แก้วเป็น
หยิบรสเพิ่นเนาะ
เออ มามา ขับรถ
แก้วบ่เป็น
รสชาติถือว่าแซ่บพี่น้องแซ่บเนาะหวานๆหยิบรสเพิ่นเด้อ
อิหยัง
โรตี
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 อ่ะอ่ะน้องอ่ะ ไอ้ทอดกรอบมา
อืม
เดี๋ยวพี่เขาละ
เดี๋ยวเราสิไปหาเลาะซื้อเนาะพี่น้องแนวที่เราบ่เคยกินเนาะ
บ่
แซ่บพี่น้อง รสกันหลายๆเป็นจังได
แซ่บ
เขาจะเก็บ
มันจะน่าแซ่บ
มี เอฟ ซี ถามพี่สาวเป็นไงล่ะเออเอื้อยเป็นไงล่ะ
ไหนบ้างยัง
โสดบ่โสดบ่จ้ะ
โสดขอยโสด
โสดอุ้ย
ทั้งโสดทั้งยังเฮ้ย
ทั้งโสดทั้งโสดได้พี่น้อง
<laughs> แม่นบ่
แม่ทั้งโสดทั้งโสด
แซ่บบ่แซ่บบ่น้องนิวแซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บบ่
เอามากัดบ่
แซ่บบ่
เอาฟังไปใส่นั่นดีกว่า
ครับ แล้วเจ้าแซ่บบ่
ครับ
ถ้าลองเคยกิน
แซ่บบ่เนี่ย แซ่บพี่น้องป๊าดครั้งแรกครั้งแรกนะพี่น้องมาตลาดมหาไชครั้งแรกในชีวิต แต่ว่าสิเป็นครั้งแรกแต่ก็ครั้งเดียวบ่จัก
ครั้งสุดท้าย ครั้งแรกครั้งสุดท้ายว่า
ครั้งหน้าสิบ่มีโอกาสได้มาแล้วบ่จักเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวหาไปหา ส่วนแนวกินอยู่เนาะแนวอื่น
ตลาดไม่ได้
อ๋อ จ้ะ ตอนนี้มันแบบว่า คนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้องถ้าเรามาแต่เช้าๆเนาะคนสิหลายกว่านี้เนาะเพราะว่าตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มค่ายแล้วพี่น้อง เป็นมื้อตอนนี้เป็นเวลา อ่าบ่ายสองโมงเนาะมันก็เลยเริ่มคล้ายๆคนก็บ่ค่อยหลายปานใด อุ้ยขายลอตเตอรี่
อ่ะสิบบาทจะสิบบาท อันเดียวก็อันไม่ได้ ไว้มึงจะเอากระทะมาทอดไก่ตรงนี้
เด้ร้านขาย กุ้งทอดทอดปลาไข่เนาะบางอย่างที่ปีใหม่ซื้อสามชิ้นหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าตลาดก็อันนี้ใหญ่แต่ก็บ่เท่าตลาดไทเนาะพี่น้องตลาดไทใหญ่กว่าใหญ่กว่าแฮง
เออเป็นตลาดเฉพาะอาหารทะเล
อ๋อ นี่เป็นตลาดเฉพาะอาหารทะเลแม่นบ่ ป๊าด มีกะปิมี ปลาหมึกแห้งหลายอันนี้ อืม ปลาทูเค็ม
ขามัน ขามันสำคัญมึงเห็นได้กี่
ป๊าดอันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนี่
สำคัญ
ปูเนื้อแน่นพี่น้อง ปูเนื้อแน่น ปูเนื้อแน่นป๊าด ลองจับมาเทียบกับกับกับตัวคนบ่คะ ตัวใหญ่เนาะ
ขาบ่ดู นี่ตัวนั้นแห้งไงใช่ปะ
ปูเนื้อแน่น มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
กินทีกินทีมาซื้อไปไปซักผ้า เอาซื้อกันได้เลยนะจ๊ะช้าหมดนะจ๊ะเพิ่งมาเลยจ้า
อืม ท่าเรือ ยังนี่วะ กันตะคารมานี่ภัตตาคาร แม่นบ่
เออค่าเรือภัตตาคาร
ป๊าดอย่าบอกนะว่าสิ พี เอฟ ซี สิพาเขาไปกินอาหารอยู่นี่เนาะพี่น้อง บ่ว่าติสิเขาไปกินอยู่ในนี่อันนี้ อ๋อ
ตี
ตัวน้อยให้ปลาแท้ตัวใหญ่ให้ปลาปลอม คิดว่าตัวคิดว่าปลาแท้เบิด <laughs> ข้อยคิดว่าปลาแท้เบิดแท้ๆแม่นตัวใหญ่ปลาปลอม อืม
แม่นปลาดุก
เอ๊ะ
ปลาตัวใหญ่
ของของแท้ตัวนี้ตัวนี้ของแท้ตัวนี้ของปลอม
ทำได้จ้ะ
โอ้ของแท้ ตัวนี้ก็แท้ ตัวนี้ปลอม
แม่น้ำอิหยังบ่รู้คือกัน
แม่น้ำหยังนี่
บ่จัก ข้อยก็บ่เคยมา
<laughs> ขึ้นมาชั้นสองของบ่อนกินข้าวพี่น้อง เอาเร็ว
ก็บ่รู้ว่าแม่น้ำอิหยังเขาเขาบ่เคยมากิน
แม่น้ำหยังนี่ เอื้อจ้อยแม่น้ำหยังนี่
ไม่สิจากเคย บ่จาก
<laughs> แม่น้ำหยังนี่ก็
โอ้ยบ่คือกันข้อยก็บ่รู้จักคือกัน
บ่รู้จักพี่น้องว่าแม่น้ำอิหยัง
โอ้ยก็สิเคยมาจักเทื่อก็สิเคยไปเล่นไปเที่ยว
คือจั่งจะอยู่ประเทศไทย
อยู่ก็อยู่แต่ดงงะบ่เห็นหั้นอิหยัง
<laughs> อยู่ก็อยู่แต่โรงงานป๊าดพี่น้อง นิว แม่น้ำอิหยังนิว ป๊าดพี่น้องจักแม่น้ำอิหยังวะเฮาคือวิวดีแท้เนาะ
เชโด น
อิหยังก็
แบบเชโดน
โอ้ยบ่แม่นแม่น้ำเซโดนเฮาเด้อ
เอ๊ะ
มันเป็นท่าเรือนี่นี่คนขับเรือมานะ
งามเนาะ งามอันดี
คนเต็ม
โตนบ่ค่ะน้ำย่าง
เรือนี่สิไปฮอดท่าบ้านข้อยอยู่บ่นี่ฟ้องน้อย
ว้าว
เดี๋ยวมันก็จะต้องไป
ป๊าดพี่น้อง บรรยากาศดี มากินคู่มื้อเนาะแต่อยากมากินคู่มื้อ <laughs> ชมวิวเนาะพี่น้อง
บ่มีโอกาสได้มาเนาะ
เริ่มขอ
เย็นบ่ล่ะวะ ป๊าดพี่น้อง เมนูสั่งอาหาร หนึ่งสองสาม ป๊าด หนังทอดกระเทียม เมนูอาหารไผสิสั่งเป็นเนาะ จะสั่งเป็นอยู่บ่
ข้อยก็บ่จักข้อยก็สั่งบ่เป็นคือเจ้าหั้นแหละ
สั่งบ่เป็นบ่ สั่งจั่งใดล่ะบัดนี้ สั่งจั่งใด
เราก็
เอาหยัง
บ่เราก็ชี้เอาให้เพิ่นจด
โอ้ตัวนี้มันเป็น มันเป็นรายการนี่
อ่า
นี่รายการเมนู แปดร้อยบาทแปดร้อยแปดร้อย อิหยังคือแพงแท้เนาะ แพงอันนี้เมนูละเป็นเป็นพันก็มีเนาะพี่น้อง สิกินอิหยังเด้บัดนี้
อาจารย์อยากกินอะไรก็
เดี๋ยว สั่งบ่เป็นพี่น้องสั่งอิหยังเลยเดี๋ยวสั่งอันนี้เขาก่อนเด้อพี่น้อง
เออสั่งแบบเป็นพวกเข่าก็ได้ผมก็อยากเออว่าสั่งบ่เป็น
เลือกดีๆก่อน สั่งบ่เป็น
ปลาเก๋าส่วนนกเลยจะมีมีเอาไหมชอบกินไหม
เอาหยัง
คนสั่งค่ะ
ยำวุ้นเส้นวะจะมากินกินว่าวุ้นเส้นยำวุ้นเส้น
บ่บ่เอายำวุ้นเส้นบ่เคยกิน
เอา
สั่งไว้ไว้เดี๋ยวพนักงานเพิ่นสิท่าเหิง
มันใหญ่ขนาดไหนกินไม่หมด
มันเลยห้ามบอกว่าห้ามจะกินเนี่ย
เออไม่ใหญ่ไม่เอาไม่เอาเอากินไม่หมด
ยำเม็ดมะม่วงหิมพานต์
หรืออาจจะเขาเรียกอะไรนะที่มีปลาช่อนแล้วก็
เอา สั่งที่บ่จักสิสั่ง
จะก็สั่งโลด
มี
เขาก็จักสิสั่ง
ติ ต้มยำปลาข้นตัวนี้เอาแม่
เอาวะ
ต้มยำปลาข้น
ต้มยำปลา
เปรี้ยวอร่อยอร่อย
เอาไปเลย
บ่เอาก็ได้
เป็นปลากระพงทอดสมุนไพรเหรอถ้าเป็นพวกกระเฉดที่ร้านเราไม่มี
ไม่มีครับงั้นก็เอาลองลอง
เอ๊ะอันนี้เขาเรียกอะไรหนอต้ม
เออจะสั่งเป็นชุดชาบู
เอาหยังอะ
อ๋อนี่เป็นชุดชาบู
เอาบ่
อ๋อ
เอาเบิ่งหุบเอาก็ได้เบิ่งหุบเอา
หอยอันนี้เด้
หอยเซลหอยเซล
หอยเชลล์
เอาไหมเอาหอยเซล
คันจะสั่งเป็นจะก็เอาเอ้ยถ้าจะอยากจะก็เอาอย่าสั่งหลายเด้อ
เอาหอยเซลล์ฮอกไกโดเอา
อ่าแล้วที่พวกจะกินยังเอาเลย
ข้อยเอาแล้วข้อยเอาหอยแครงหอยแครงลวก
เออของคุณเอาได้ขอยกระเด้ของขอยเอาได้เป็นอบวุ้นเส้นนะคะข่อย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 ก็ข่อยก็สตีได้นะสองอย่างเอาอย่างข่อยก็อ่านเอาได้หนีได้บ่เคยกิน
ป๊าดพี่น้องอาหารมาแล้ว เกิดเกิดมาบ่เคยเห็นเมนูอาหารแบบนี้จักเทื่อ
จักอย่าง
โอเค
จักแม่นอิหยังต่ออิหยังเนาะมีหอยแครงมีข้าวผัด มีผัดไข่บ่อิหยังแหน่นี่
อ๋อนี่คืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
หอยเซลล์
หอยเชลล์ฮอกไกโดอบวุ้นเส้น
ขอเรื่องขอเรื่อง
อ้าเกิดมาเทื่อเดียวพี่น้องครั้งเดียวในชีวิต อาจสิเป็นครั้งสุดท้ายบ่จักที่สิได้กิน ใส่ถุงยางอย่างดีอย่างจบ ป๊าด
ทีนี้
ข้อยกินบ่เป็น
อันนี้เนื้อปูปูเนื้อปูจริงๆนะ
สั่งมาแล้วก็กินบ่เป็นพี่น้อง
ไม่ใช่เนื้อปูที่เขาทำ
สั่งมาแล้วก็กินบ่เป็น
เอาเลยแล้วนะ
นั่น
กินคือเราเคยกินนั่นล่ะ
กินได้เลย
ลองดู
เดี๋ยวข้อยสิชิมไอ้
ซิมเบิ่ง
มีอย่างใช่ไหมเนาะ เออจ้ะ
หน้าตาอาหารแบบอย่างหรูหราเนาะพี่น้อง
ไคโดฮอกไกโดนี่แหละเขาบ่เคยกิน
กินให้หมดนะ
เอากินเบิ่งค่ะ ข้อยก็บ่เคยกินคือกัน ทุกอย่างในนี้เคยกินแต่ข้าวผัดกับหอยแครง หอย หอยแครงเคยกินเนาะพี่น้อง
น้องแล้วทิชชู่มีไหมน้องทิชชู่มีไหม
ตัวนี้เป็น ตัวนี้จักเป็นอิหยัง
อ่า
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ เอ๊ะ
ก้อยก้อยอย่าสั่น ไปเถอะ
บาดเดียวพอดีเบิดเนาะ เอากินกิน
กินบ่เป็นนะพี่น้อง
กิน
ครั้งแรกในชีวิต เดี๋ยวขอชิมนะ มันสิเป็นอะไรเด้อเอาเอาชิมอันก่อนเนาะชิมปลาก่อนเนาะ
เออ หอยเชลล์นะคะ เขาว่าหอย
หรือว่าเขากินคู่กันบ่
นี่บ่หอยเชลล์อ่ะ
หอยเชลล์อบไข่โด ผัดวุ้นเส้น เป็นจั่งใด เอาดีดี แซ่บบ่ แซ่บเนาะพี่น้อง
อ๋อขึ้นหอยแครง
คนละถ้วยนะ
แล้วก็ตอนนี้ปีใหม่ก็ มาแล้วพี่น้อง มาแต่ตลาดเนาะ อาบน้ำเรียบร้อยพี่น้อง มาแต่ตลาด มหาชัยพี่น้อง ตลาดมหาชัย กะ ม่วนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ไปเลาะตลาด แต่ว่ากำลังกินข้าวแล้วเนาะพี่น้อง กินอาหารของแพงเกิดมาบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง จักมีหยังแหน่ มีหอยเชลล์ มีข้าวผัด ลวกหอยแครง แล้วก็ผัดไข่อิหยังนี่แหละสักอย่างหนึ่งนี่แหละพี่น้อง แซ่บเนาะ แซ่บอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็ พี เอฟ ซี พาไปเนาะพี่น้อง ดีใจแฮง เกิดมาบ่เคยกินเนาะพี่น้อง เปิดประสบการณ์เนาะ บ่เคยกินก็ได้กินพี่น้อง ปกติอยู่บ้านได้กินแต่แกงหน่อไม้ แล้วก็มื้อนี้มา ได้กินของดีพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ปีใหม่บ่ได้ถ่ายคลิปต่อนะ แบตมันก็สิเบิดแน่เนาะ ก็เลยปีใหม่ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปต่อก็เลยมาปิดคลิปอยู่ห้องพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดห้องอยู่ห้องอาบน้ำเรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ม่วนหลายมาไทยครั้งนี้ก็คุ้มค่าพี่น้อง โดยเฉพาะมื้อนี้ได้กินของแซ่บพี่น้อง แต่ถามว่าแซ่บอดีนดอบ่มันก็ มันก็บ่ได้ถึงขนาดว่าแซ่บแฮงอันนี้เนาะมันก็ มันก็แซ่บส่ำแกงหน่อไม้แซ่บส่ำป่นส่ำแจ่วแต่ว่าความแซ่บมันสิแบบว่า มันสิแซ่บไปคนละแบบเนาะพี่น้อง มันก็หั้นแหละมันแซ่บไปคนละอาหารทุกอย่างมันแซ่บเบิดพี่น้องมันแซ่บไปแบบว่า ในแบบที่แตกต่างกันเนาะมันบ่ได้แซ่บคือกันทุกอย่างพี่น้องแซ่บคนละแบบคนละอย่างหั้นแหละพี่น้อง แล้วก็ ประมาณนี้พี่น้องแล้วก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อมาแล้วก็ดีใจได้ไปเนาะ มาไทยครั้งนี้คุ้มค่าแฮงพี่น้องได้ไปโน่นนี่นั่น แล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้พี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณ ที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปสิมีคนรับชมจนฮอดตอนนี้อยู่บ่เด้เนาะพี่น้องฮอด รับชมจนจบคลิปอยู่บ่เด้เนาะ แล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้พี่น้องเจอกันใหม่มื้อหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย